ครับผมอูนะครับอูคลาสสิกเชียงรายนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป การสตาร์ทและขับขี่ของ Mazda 1,300 คันนี้นะครับคันนี้เป็น 1,300 ภายในเป็นสีน้ำตาลนะภายในสีน้ำตาลสุดคลาสสิกเลยนะครับ รูปและรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook ผมได้เลยนะสตาร์ทได้เลยครับผม คันนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับติดง่ายเลยนะครับคันนี้เนี่ย ทะเบียนถึง 68 นะครับตุลา68 นะทะเบียนไม่ขาดต่อด้วยนะครับ เปิดฝากระโปรงเลยครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องนะครับตอนนี้เครื่องติดอยู่เห็นไหม นะครับสตาร์ทติดง่ายเดินเบานิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือคันนี้นะครับจานจ่ายเนี่ยเป็น CDI แล้วด้วยนะครับจานจ่าย CDI แล้วด้วยนะไม่ต้องกลัวขับไกลจะกลัวทองขาวร้อนต้องมาคอยตั้งทองขาวใหม่เรื่อยๆหรือว่าทองขาวไหม้อะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวแล้วนะครับหายห่วงแล้วนะ โอเคนะครับ ภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าอยากดูรูปภายในรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาดูในอัลบั้มใน Facebook ผมได้เลยนะ นี่นะครับ ไปได้เลยครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับเพราะว่าทะเบียนเต็ม สตาร์ทติดง่ายจานจ่าย CDI แล้วด้วยทะเบียนก็ไม่ขาดต่อซื้อไปก็พร้อมทำงานพร้อมทำเงินนะครับ ได้เลยนะครับ ใครมีติดบ้านไว้รับรองอุ่นใจนะครับเพราะว่า บางท่านเนี่ยจะมีรถเก๋ง หรือว่ารถ ที่เป็น ไม่ใช่เป็นรถกระบะอยู่ที่บ้านนะครับ บางทีต้องการใช้รถกระบะเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับมีติดบ้านไว้ครับ ราคานี้สุดคุ้มเลยนะครับผมเปิดราคาเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ Mazda 1,300 นะครับ CDI ด้วยทะเบียนเต็มไม่ขาดต่อระบบไฟส่องสว่างทุกอย่างออกครบนะครับ ชอบยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับ 0801280308 นะครับ อูนะครับอูคลาสสิกเชียงรายนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในหน่อยนะภายในนะ นี่นะครับ ถ้าเป็นภายในน้ำตาลเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับสำหรับคอคลาสสิกนะ นี่นะครับโอเคนะครับชอบยังไงทักมาได้เลยนะครับ ทักไลน์ก็ได้ 0801280308 นะครับอูนะครับอูคลาสสิกเชียงรายนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อูคลาสสิกเชียงรายด้วยนะครับจะได้หารถคลาสสิก สภาพดีๆราคาโดนๆเอาไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้ให้คนที่รักรถคลาสสิกเนี่ยเอาไว้ใช้กันนะครับ โอเคนะครับชอบยังไงติดต่อมานะครับขอบคุณครับผม